สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน วันนี้ก็มาให้อาหารนกครับผม ให้อาหารนกครับ นี่เจ้าโควิด สองกุกเสียงกลางนะครับ ได้มาวันที่ 11 เดือน 6 ตัวที่สอง นี่ก็เจ้าโควิด1นะครับ ได้มาวันเดียวกัน ตัวนี้ เพิ่งขันให้ได้ยินเมื่อวานนี้ครับ เป็นนกสองกุกเหมือนกันเลย ได้มาคนละที่ ได้มาคนละที่แต่เป็นนกสองกุกเหมือนกันครับ วันเดียวกันด้วย ส่วนตัวนี้เป็นตัวหวงของผมเลยครับอาจารย์ นี่ตัวรักของผมเลยครับ ก้อยแก้วครับผม ตัวนี้ก้อยแก้ว เล็บขาวครับอาจารย์ เนี่ยเล็บขาวครับ เป็นนกตัวแรกในชีวิตผมเลยที่เล่นนก ที่เริ่มเล่นนกแล้วก็ต่อได้ ตัวนี้ตัวแรกเลยครับ เป็นนกมงคลด้วยครับ ก้อยแก้ว ตั้งชื่อว่าอะไรเนาะ อ๋อนี่ไง เล็บแก้ว เสียงกลาง วันที่2 เมษายน นี่ เป็นนกตัวแรกในชีวิตที่ต่อได้นะครับ เป็นนกก้อยแก้ว เป็นนกหนุ่มครับ เสียงเพราะเสียงใสดี สวยครับนกตัวนี้ เริ่มถ่ายขนแล้วครับ มาดูเจ้าโควิดสองกุก สนับปีกสวยครับ คอสวย อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายขนครับ ตัวนี้สวยมากครับผม สนับปีกหนาตึ๊บ ปีกไขว้ สองกุก เสียงกลางเสียงใสครับ ตัวนี้ ดังไกล อนาคตไกลแน่นอนครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ อาจารย์ นี่ครับ ก้อยแก้ว นกมงคลครับผม สวยๆครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์